ดอกไม้งามมาก พืชผักงามไว เก็บกินได้ทั้งปี สวัสดีครับทุกท่าน เลฟทีช่องวิถีไทย p.channel นะครับ แนวทางเกษตรลดต้นทุน ประหยัดรายจ่ายภายในครัวเรือนของเราวันนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำสูตรปุ๋ยบำรุงต้นพืช ใช้ครั้งเดียวต้นพืชงาม ติดดอกออกผลเลยครับ ตามมาดูวิธีการใช้ของใกล้ตัวนำมาบำรุงพืชผักให้งามได้แบบนี้เลยครับ การใช้ของในครัวนะครับนำมาบำรุงต้นพืชให้งามได้แบบง่ายๆนะครับ โดยการใช้ผงชูรส เราจะใช้ผงชูรสนะครับ ประมาณ 1 ช้อนชาแค่นี้ก็พอนะครับ และใช้น้ำเปล่าประมาณ 5 ลิตร เทใส่ผงชูรสลงไปในน้ำกันเลยครับ เสร็จแล้วเราคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันอีกที และนี่คือสูตรปุ๋ยชั้นเลิศจากของในครัวนำมาบำรุงต้นพืชให้งามได้แบบง่ายๆเลยครับ ใช้ได้หมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นพืชกินใบ ไม้กินผล ไม้ยืนต้น ไม่เป็นอันตรายต่อต้นพืช และตัวเราเองด้วยครับ และยังใช้ได้กับต้นไม้ประดับแบบนี้ด้วยครับ ไม้ดอกหรือใช้ได้เหมือนกันเลยครับ เราจะลดราดปุ๋ยสูตรนี้นะครับ ตอนช่วงเช้าจะดีที่สุด จะทำให้ต้นพืชเราสดชื่นเลยครับ พืชกินใบใช้ได้ดีเลยครับ ใบสวย ใบใหญ่ น่ารับประทานเลยครับ ในการใช้สูตรผงชูรสผสมน้ำนะครับ ลดราดไปที่ต้นพืช เราจะใช้ทุกๆ 7 วันนะครับ ลดราดให้ต้นพืชเรางามได้แบบนี้เลยครับ และติดดอกออกผลไวช่วยเลี้ยงรากบำรุงดินได้ดีมากเลยครับ และคลิปนี้ถ้าท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับ ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้นะครับ ผงชูรสจะทำให้ต้นพืชติดดอกออกผลไวขั้วเหนียว ใบเขียว และเร่งรากด้วยครับ ราดเป็นประจำเลยครับ ได้ผลดีมากทำให้ต้นพืชเจริญเติบโตดีได้แบบนี้เลยครับ และคลิปนี้นะครับ ผมว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์นำผงชูรสผสมน้ำนะครับนำมาบำรุงต้นพืชภายในสวนของเรานะครับ และคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อทุกท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องวิถีไทย p.channel จะนำเสนอสิ่งดีๆนะครับ และเป็นประโยชน์นำมาใช้ภายในครัวเรือนของเรานะครับ